สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วกับช่องข่าวสีสันข่าวดารา ในเวลาบ่ายๆแบบนี้ดิฉันช่องข่าวสีสันข่าวดาราอยู่เป็นเพื่อนท่านผู้ชมทุกวันนะคะ ท่านผู้ชมคะข่าวความเคลื่อนไหวของเหล่าดาราคนในวงการบันเทิงวันนี้ข่าวแรกเราจะมาชมภาพน้องชายของอั้มพัชราภาชัยเชื้อหล่อคมมาก คลิปแกะของขวัญทำโฟกัสผิดจุดแบบเต็มๆกลายเป็นคลิปไวรัลบนโลกออนไลน์ไปซะแล้วสำหรับคลิปวิดีโอที่นางเอกซุปตา อั้มพัชราภาชัยเชื้อนำมาแชร์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งเผยให้เห็นวินาทีแกะของขวัญสุดพิเศษที่แฟนคลับส่งจากประเทศจีนตรงมาให้ท่ามกลางบรรยากาศแห่งความเซอร์ไพรส์ดีใจ เพราะถูกความน่ารักของหนูน้อยตัวโตโตเข้าเต็มเป้า แต่ทว่าจุดโฟกัสของแฟนๆกลับไม่ได้มีแค่โมเมนต์ดีต่อใจที่นางเอกสาวคนโปรดเก็บมาฝากเท่านั้น เพราะหลายๆคนก็อดไม่ได้เช่นกันที่จะพูดถึงความหล่อของชายหนุ่มผู้ทำหน้าที่แกะของขวัญชิ้นดังกล่าวถึงขนาดต้องสาดคอมเมนต์ถามไถ่กันแบบรัวๆในทำนองว่าเขาคนนี้คือใครเอ่ยกระทั่งล่าสุดทางด้านแฟนเพจ เฟซบุ๊ก อั้มพัชราภาชัยเชื้อก็ได้ออกมาให้ข้อมูลแบบครบชัดจัดเต็มว่าแท้จริงแล้วหนุ่มหล่อคนนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นน้องชายหรือลูกพี่ลูกน้องของอั้มพัชราภานั่นเอง เห็นแล้วก็ต้องขอบอกเลยว่าหนุ่มๆสาวๆครอบครัวนี้เขาหล่อสวยออร่ากันทั้งบ้านเลยจริงๆ